วันครบรอบแต่งงานค่ะ ก็แบบนั่งดูรูปอยู่คนเดียว แล้วก็เห็นหน้าพี่ท็อป ปีหนึ่งหน้านางไม่เปลี่ยนเลยอะแต่ขณะที่เราครบ1 ปีปุ๊บ น้ำหนักตัวก็ขึ้นทำงานในออฟฟิศสามีก็แบบกินเลยเขาชอบแบบเนื้ออวบๆอะไรเงี้ยเขาชอบคือหนึ่งก็อ้วนขึ้น หน้าท็อปก็อ่อนลง หน้าท็อปเหมือนเดิมเหมือนตอนแต่งแล้วผอมลงท็อปผอมลงนุ่นก็เลยแบบเฮ้ยจะครบรอบ1 ปีแล้วอะสิ่งที่เปลี่ยนไปคือนุ่นแก่ขึ้นเยอะเลยอะนุ่นเลยแบบ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยขอตัดผมค่ะกระชากไว้ประโยคแรกคือท็อปบอกว่าเหมือนได้เมียใหม่เลยอะ <laughs> ยังไม่รู้เลยค่ะ ดูจากเวพี่ท็อปแล้วแค่จำได้ก็ดีใจมาก ไม่มีค่ะนึกว่าชีวิตเราปกติแบบนี้เราโอเคมาก ไม่มีหรอกอยู่ด้วยกันตลอดเลยไม่มียังค่ะยังอยากทำเนี่ยวันนี้รู้สึกเหมือนเป็นเด็กใหม่เลยกลับมาแต่งหน้าทำผมนั่งแบบนั่งอยู่หน้ากระจกรู้สึกแบบสนุกจังเลยเดี๋ยวขอกลับมาทำงานอีกสักพักหนึ่งค่ะที่ภรรยาดีมากค่ะ ชงชาเป็นอย่างเดียวนะกับข้าวไม่เป็นทำงานออฟฟิศเก่งมาก แบกหามได้แต่แม่บ้านห่วยมากเลยอะค่ะเดี๋ยวคอยดูนะ อีกอาทิตย์หนึ่งนะจะลดน้ำหนักจะทำสาวจะทำหน้าอ้อ